กุหลาบ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสวัสดีค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกุหลาบเด้อมื้อนี้ ว่าด้วยเรื่องของกุหลาบกุหลาบ อันนี้เป็นกุหลาบหนูขี้หนูกุหลาบหนูบ่ค่ะพี่น้องกุหลาบหนูฝรั่ง กุหลาบหนูฝรั่งพันธุ์ งามคักค่ะ เพิ่นสิบ่หลายสั้นเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นสิบ่หลายสั้นเพิ่นก็เพิ่นสิเป็นแบบดอก สั้นบางๆเนาะแล้วก็ จูมตูมเพิ่นกำลังขึ้นแบบนี้จ้ะ พาเบิ่งดอกไม้เด้มื้อนี้พี่น้อง ครึมๆมื้อนี้อากาศว่าสิไปป่าเห็ดล่ะค่ะ แต่ว่ามาถ่ายดอกไม้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ว่าซ่านกุหลาบกำลังบานเดี๋ยวสิโลนก่อน ดอกไม้ตามฤดูกาลเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่ง อันนี้บานเต็มที่แล้วค่ะ ผึ้งก็กำลังมากินน้ำหวาน เพิ่นสีสั้นบางๆได้พี่น้องกุหลาบพันธุ์นี่ สีชมพูเพิ่นสีสีเข้มกว่าอีก อยู่อยู่ทั้งผุนค่ะพี่น้องเม่นสิมีอีกกุหลาบสั้นนะเพิ่นจะสีสีจืดจืดจางๆกว่าค่ะ อืมพี่น้อง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทั่วทั่วทุก ประเทศทั่วโลกทั่วมุมโลกเด้อ ที่เป็น เขามาที เขามารับชมค่ะพี่น้องเบิ่ง กุหลาบพี่น้องกุหลาบ กุหลาบงามงามพี่น้องเพิ่นกำลังโลนใบกำลังโลน เพิ่นบานโดนแล้วเพิ่นก็กำลังโลนพี่น้องเบิ่ง เรากินเพิ่นก็แบบ กินเพิ่นหอมแห้งเลยค่ะพี่น้องโอ้ย เต้นน้อยๆเนาะ อยากได้กุหลาบจะไปหาลักเอาของข้าเจ้าแม่ว่าว่าด้วยเรื่องของดอกกุหลาบพี่น้องเบิ่ง บัดเพิ่นได้มาอยู่เมือง เมืองนอกเมืองหน้าอีหลีเพิ่น อันนี้ บ่ปานใด บ่ได้ฮู้ว่าเอ้า เบิ่งในหนังแต่กี้แต่น้อยๆ กุหลาบ กุหลาบพันธุ์พันธุ์อีหยังโอ้พี่น้องพันธุ์นั่น เป็นสั้นเป็นสั้นกุหลาบพันธุ์ซ้อนค่ะให้กลิ่นหอม นานี่จักเห็ดจักบักไม้ จักดอกไม้ล่ะพี่น้อง ฤดูนี่ นี่ หอมหอม แล้วก็โตผึ่งโตแมงวันโตหยังมาตอม พันซ้อน ดก เต้นหน่อยๆไปหาหลักเอาของเข้าเจ้าเนาะ อยากได้ดอกกุหลาบไหม โอ้ยถูกหลายพ่อแม่ผ้าถูกพี่น้องว่า อยากหอมดอกกุหลาบเข้าเจ้าจนได้ไปลักเอา เป็นตาหนายบ่ บัดใหญ่มาเถามาเขาไว้กลางคนแล้วว่า โอ้ย น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาชมดอกกุหลาบในสวนค่ะ ก็มีอยู่จักต้นพี่น้องสองสามต้น บางต้นอัน เขาเจ้าเหยียบถิ่ม ของข่อย ข่อยก็ห้องน้ำกับบ่ท่าน เขาเจ้ามาทาสีให้ค่ะ แต่น้อยๆมักกุเนาะพี่น้องดอกกุหลาบเบิ่งหนังว่าสันโอ้ย จักดงกุหลาบจักดงหญ้าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็มีพันธุ์ นี่พันหนึ่งอยู่นี่จ้ะพี่น้องนี่ ต้นเพิ่นก็สิสูงประมาณ ท่วมท่วมหน้าเอิกพอดีค่ะประมาณเมตรหนึ่งพี่น้องจักพันอีหยัง มื้อเช้าพาไปช้อปปิ้ง ตอนบ่ายมาพาเขาสวนกุหลาบ หาเฮ็ดคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิป เฮ็ดอยู่นี่ สามปีแล้วยังบ่เป็นไสไปมาอยู่พี่น้อง มาพ้อ ลมพัดกับมื้อนี้ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็เป็นลมลม วันอังคาร หยุดงาน พามาเข้าสวนเบิ่งต้นไม้ดอกไหล กุหลาบพี่น้องเป็นสันๆอยู่กุหลาบ งามคักงามแน่ งามโพดงามโพโอ้ยตุ่มๆกำลังขึ้น คนซ่อนหลาย อันนี้ก็ตูมปานกลาง อันนี้ก็ตูมอิหยังนี่ตูม คือสิบ่บานตูมนี่ อันนี้มานี่มานี่มานี่พี่น้อง อันนี้เริ่มจะร่วงละจ้ะเริ่มจะร่น อันนี้กำลังพอดีงามมีหลายขนาด อันนี้บานเต็มที่แล้วจ้ะ อันนี้ก็บาน อันนี้ก็มานี่ก็กำลังงามพี่น้องนี่นี่นี่ ดอกนี่กำลังงาม พุ่นต่ำๆพุ่นก็มีเลยจ้ะอันม้วนนั้นร่วงเต็มพื้นอยู่ เป็นระเนระนาดอยู่หอมหอมบัดนี้หอมกลุ่มทีบอยู่ว่าโลดพี่น้อง กุหลาบสีชมพูเพิ่นว่า จนได้ เอาหมอดูมาหาเอาโอ้ย ดอกกุหลาบข่อยตะลิโตน มีอีก